ทุกคนใครที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวเนี่ยบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดนะคะ เลื่อนผ่านเจอหน้า TikTok บอกเลยว่าอดใจไม่ไหวจริงๆ โคมไฟ LED คือแบบเนี่ยเขาจะทำให้เป็นรูปน้องหมาของเราเลย ตัวนี้นะคะ สิงก็ได้ใส่ชื่อน้องหมาไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าวัสดุคือแข็งแรงมากๆเลยนะ นี่เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็แค่นำมาประกอบเองง่าย ๆเลยนะอ่ะนำแผ่นอะคริลิกนะ แล้วก็เสียบกับแท่นโคมไฟตัวนี้ไปได้เลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วแค่นี้เอง บอกเลยว่าเวลาอยู่ในห้องนอนเนี่ย แกคือแบบน่ารักมากเลย เจ้าทาสแบบเราบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดนะคะ ทุกคน เอามาประดับที่ห้องนอนหรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ สวยงามมากเลยอะอยากบอกว่าชิ้นเดียวเขาก็รับทำนะคะ ทุกคน เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก หรือจะเป็นสุนัขตัวโปรดน้องแมวตัวโปรดได้หมดเลย ยิ่งเปิดไฟนะคะ บอกเลยว่าทุกคนค่ะสวยจึ้งจริง ๆ ค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าเป็นทาสแบบเราเนี่ยต้องห้ามพลาดจริง ๆนะคะ ต้องมีเก็บไว้ วัสดุคือเป็นอะคริลิกทนทานแข็งแรงมากๆนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะทำเดี๋ยวซีนจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ